เจอคำหวานไม่นานลองใจ เธอคนเดียวเท่านั้น ที่หัวใจ ถึงแม้เธอเป็นเด็ก ยังรักคุณ
ก็ลืม คนสวย ได้คนแรกแรก ฝากแก้แก้มที่ไม่กลัวที่แง่สาวนอนน้ำตาเออสวง รวงก็เลยไม่ห่วงไม่สน ไว้แล้วเขาดังตัวเดียวจำคนเดียวคน ฟังให้เขามองมนนี่เลยใจคน พอดังก็ลืมหลังควาย
เอ้ยไม่แต่ควายแหละ มาเพลง เอ๊ะ
นาทีถ้าไม่ได้อีกก็คงไม่มาที่เรา
เชื่อ
เขานั้นคงแน่นายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเกี่ยวเกี่ยวหน้า นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวลืมกันจึงกันให้คอยตั้งตา ไปได้ที่มีค่าก็ลืมชาวนาคนซื่อ ได้จากคน
เนาะ ថ្ងៃនេះ ថ្ងៃជាវេលាល្អ មករំវះ គេខ្មែរគេថារំវះ <laughs> เนาะ ก็เรามารำเนาะ ទិញឆ្នោត 20 បាត ជួយវត្តធ្វើបុណ្យ ធ្វើបុណ្យ គេហៅបុណ្យអីទេ <laughs> អត់ចេះខ្មែរច្រើនណាเนาะ นะครับ ก็นะครับ สำหรับรำวงวันนี้เนาะนะครับ ก็มาจากบ้านใกล้เรือนเคียงของเรานะครับ บ้านใหม่นะครับ หมู่ 4 นะครับ กองทุนเนาะ ชื่อว่ากองทุนมิวสิกนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเราเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทย กัมพูชานะครับ ก็ขอเชิญเนาะนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ มาร่วมเหมารำวงกันนะครับ ช่วยทางวัดนะครับรายได้ทั้งหมดนั้นนะครับโดยไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับก็ ทุกบาททุกสตางค์เนาะก็เข้าวัดนะครับ เข้ามาใกล้ๆได้เนาะทราบว่ามีนางรำสาวๆมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ขอทีมงานชรบเนาะมาทาง เวทีด้วยนะครับรักษาความสงบนะครับปลอดภัยรักษาความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวจะแย่งนางรำกันนะครับ มาดูใกล้ๆกันเลยเนาะนะครับนางรำของเราอายุยังน้อยๆนะครับ นะครับก็วันนี้เนาะผมก็ได้เวลาสมควรเนาะก็ขอ
เดี๋ยว ครับงานอะไรนะ งานอะไรเททอง
งานเททองหล่อรูปเหมือนนะครับ อดีตท่านเจ้าอาวาสนะครับวัดวังกระทิงนะครับ พระครูมงคลประจันตเขตนะครับ หลวงพ่อสุดของเรานะครับ หมายกำหนดการนะครับวันก็งาน2คืนด้วยกันนะครับคืนนี้ก็จะเป็นคืนแรกนะครับก็รำวงย้อนยุคนั้นนะครับก็จะมี2คืนด้วยกัน นะครับแล้วในช่วงของวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ก็ จะมีการทำบุญเลี้ยงพระนะครับเพื่ออุทิศ ส่วนกุศลเนาะให้กับหลวงพ่อสุดของเรานะครับในช่วงบ่ายนั้นก็จะมีพิธี บวงสรวงนะครับบวงสรวงแล้วก็มี ต่อไปเลยนะครับเททองหล่อรูปเหมือนนะครับท่านใดที่มาแล้วเนาะก็ไปร่วมทำบุญทางด้านนู้นก่อนได้นะครับซื้อก้อนทองไปร่วมปิดทองกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาร่วมสนุกกันนะครับ ทางด้านนี้เนาะนะครับ ก็ได้เวลาอันสมควร ก็เดี๋ยวผมก็ขอเปิดเนาะก็รำวงย้อนยุควันนี้นะครับหมู่บ้านวังกระทิง ทางทีมงานเราได้จัดขึ้นมานะครับ ก็ ขอให้พี่น้อง ทั้งชาวไทยทั้งชาวกัมพูชานะครับก็ได้มีความสุขกันนะครับกับค่ำคืนนี้นะครับ รำวงย้อนยุค นะครับ ก็มาร่วมสนุกกันอย่า มีเรื่องกันละกันเนาะนะครับเดี๋ยวทีมงานชรบเราช่วยมาทางหน้าเวทีด้วยนะครับช่วยกันดูนะครับ ก็ มีแค่นี้นะครับ
ครับผู้ใหญ่งานที่อลังการไฟแสงสีสุดยอดเลยนะ
เนาะ
เหมือนปิดทองเลย
ครับ
โอลงทุนมหาศาล
ไฟเนี่ย มาจากช่างหมูท่าเสด็จจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
โอ้โอ้ โอ้โหมาไกล
ท่านบอกว่ามาช่วยนะครับ มาช่วยไม่คิดตังค์ออก
ฟรีฟรี
<laughs> ไม่ใช่เนาะนะครับ
ค่าน้ำมัน
เขาบอกมาช่วยแต่เราก็ต้องจ่ายตังค์เขานะครับเนาะก็จะเห็นว่าไฟนี้อลังการงานสร้างมากนะครับ
เออ ครับใช่ พอๆงานปิดทองเลยนะ
พอๆกับงานปิดทองวัดบ้านโพ ผมก็เห็นไฟประมาณนี้นะครับ เราเน้นไฟเนาะนะครับ
โอ้ย สุดยอดแล้วครับ